เรียนแบบครูอ้ายได้อัดรายการเตรียมออกทีวีด้วยนะคะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ชื่อว่ารายการครูครูจารย์เจ๋งนั่นเองค่ะ ถ่ายวันนี้ออกรายการวันไหนเดี๋ยวครูอ้ายบอกอีกทีนะคะ ตอนนี้คือตื่นเต้นดีใจไม่หายเลยค่ะ เซตแรกของการถ่ายวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์เพื่อนครูครูอ้ายก็ได้ครูน้องเปาสุดหล่อและก็ครูองุ่นหัวหน้าหมวดของครูอ้ายมาช่วยนำเสนอค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ เซตต่อมาก็จะเป็นการสัมภาษณ์แม่ผอค่ะ ในจอแม่คือผ่องมากเลย ถ่ายรายการแบบไม่เหงาเลยค่ะ จากนั้นก็ถึงคิวของครูอ้ายแล้วค่ะ เอ็นดูพี่ๆทีมงานครูอ้ายสอนอยู่ชั้นสาม เดินถือของขึ้นมาก็ต้องมีหอบตั้งพักกันก่อนให้หายเหนื่อยค่ะ ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง เหมือนพูดใน TikTok หรือเปล่าก็คงไม่ จริงจังไม่ไหวค่ะ แต่พี่ๆทีมงานน่ารักค่ะทำให้ครูอ้ายรู้สึกเป็นกันเอง วันนี้ก็เป็นการเก็บฉากต่างๆ เกี่ยวกับภารกิจของครูอ้ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้มีคิวถ่ายต่อกับการสอนเด็กๆค่ะ ส่งพี่ๆทีมงานไปพักผ่อนก่อน ขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเลย พรุ่งนี้เจอกันต่อค่ะ